365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 233 ตอนที่ 7 คุณธรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1803 สิ่งใดจริง สิ่งใดประเสริฐ สิ่งใดชอบธรรม สิ่งใดบริสุทธิ์ สิ่งใดน่ารัก สิ่งใดควรยกย่อง ถ้ามีสิ่งใดเป็นคุณธรรม ถ้ามีสิ่งใดน่าสรรเสริญ ท่านจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยการใคร่ครวญเถิด คุณธรรมคือความโน้มเอียงมั่นคงเป็นประจำที่จะทำดี คุณธรรมไม่เพียงแต่ปล่อยให้บุคคลหนึ่งทำกิจการดี แต่ยังช่วยให้เขามอบส่วนดีที่สุดของเขาด้วย บุคคลที่มีคุณธรรมใช้พลังทั้งหมดของตนทั้งด้านประสาทสัมผัสและด้านจิตวิญญาณมุ่งหาความดี เขาพยายามแสวงหาและเลือกความดีในการกระทำที่เป็นรูปธรรมของตน
จุดหมายของการดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรม ก็คือ เพื่อแต่ละคนจะได้เป็นเหมือนกับพระเจ้า
คุณธรรมของมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1804 คุณธรรมของมนุษย์เป็นอุปนิสัยมั่นคง เป็นความโน้มเอียงไม่หวั่นไหว เป็นสติปัญญาประจำและเจตนาครบครันที่คอยกำกับการกระทำของเรา จัดระเบียบอารมณ์ของเรา และนำความประพฤติของเราตามเหตุผลและความเชื่อ คุณธรรมเหล่านี้ช่วยเราให้ควบคุมตนและมีความยินดีที่จะดำเนินชีวิตศีลธรรมอย่างดี คนที่มีคุณธรรมคือผู้ที่ทำดีโดยอิสระเสรี คุณธรรมทางศีลธรรมได้มาด้วยความพยายามอย่างมนุษย์ เป็นผลและบ่อเกิดของกิจการที่ดีทางศีลธรรม สนับสนุนความสามารถทุกอย่างของมนุษย์ให้เชื่อมโยงกับความรักของพระเจ้า คุณธรรมหลัก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1805 คุณธรรม 4 ประการทำหน้าที่เสมือนหลักหรือบานพับ ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าคุณธรรมหลัก คุณธรรมอื่นทุกประการล้วนจัดอยู่โดยรอบคุณธรรมเหล่านี้ ซึ่งได้แก่ความรอบคอบ ความยุติธรรม ความกล้าหาญ และความรู้ประมาณ ถ้าผู้ใดรักความชอบธรรม ก็จะรู้ว่าคุณธรรมต่างๆ เป็นผลงานของปรีชาญาณ ปรีชาญาณสอนความรู้ประมาณและความรอบคอบ สอนความยุติธรรมและความกล้าหาญ คุณธรรมเหล่านี้รับคำชมสรรเสริญภายใต้ชื่ออื่นๆในพระคัมภีร์อีกหลายตอน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1806 ความรอบคอบเป็นคุณธรรมที่ช่วยจัดเหตุผลทางปฏิบัติให้รู้จักแยกแยะความดีที่แท้ในสถานการณ์ต่างๆ และเลือกวิธีการที่ถูกต้องเพื่อทำความดีนั้น คนฉลาดระวังก้าวเดินของตน ดังนั้นจงมีความสุขุมรอบคอบ รู้จักประมาณตนเพื่ออธิษฐานภาวนา นักบุญโทมัสมีความเห็นเหมือนอริสโตเติลเขียนไว้ว่า ความรอบคอบเป็นเหตุผลที่ถูกต้องของกิจการที่ต้องทำ เราจึงต้องไม่นำความรอบคอบไปปะปนกับความขลาดหรือความกลัว และไม่ต้องไปปะปนกับการตีสองหน้าหรือการตลบตะแลง ความรอบคอบได้ชื่อว่า อุริจาเวอตูตุม หรือผู้บังคับคุณธรรมต่างๆ เพราะคอยปกครองคุณธรรมอื่นๆ โดยช่วยชี้แนะหลักการและความมากน้อย ความรอบคอบคอยช่วยแนะนำการตัดสินของมโนธรรมอย่างใกล้ชิด คนรอบคอบตัดสินใจและจัดระเบียบการกระทำของตน โดยทำตามคำตัดสินนี้ อาศัยคุณธรรมประการนี้ เรานำหลักการด้านศีลธรรมมาใช้กับกรณีเฉพาะโดยไม่หลงผิด และเอาชนะความสงสัยในการทำดีหนีชั่วได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1807 ความยุติธรรมเป็นคุณธรรมทางศีลธรรมที่มีเจตนามั่นคงที่จะให้แก่พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ สิ่งที่เป็นสิทธิของพระองค์และของเขา ความยุติธรรมต่อพระเจ้าจึงได้ชื่อว่าคุณธรรมของศาสนา คุณธรรมต่อมนุษย์จัดให้เราเคารพสิทธิของแต่ละคน และจัดให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ที่ส่งเสริมความเท่าเทียมกันระหว่างบุคคลและความดีส่วนรวม คนยุติธรรมหรือผู้ชอบธรรม ซึ่งได้รับการกล่าวถึงบ่อยๆในพระคัมภีร์ เห็นได้ชัดจากอุปนิสัยความคิดถูกต้องของเขา และวิธีปฏิบัติที่ตรงไปตรงมาของเขาต่อเพื่อนพี่น้อง ท่านจะต้องไม่ลำเอียงเข้าข้างคนยากจนหรือคนมีอำนาจ แต่จงตัดสินคดีของเพื่อนบ้านอย่างยุติธรรม ท่านที่เป็นเจ้านาย จงให้ทาสของท่านได้รับความยุติธรรมตามความเหมาะสม ท่านรู้แล้วว่าท่านก็มีเจ้านายองค์หนึ่งในสวรรค์เช่นเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1808 ความกล้าหาญเป็นคุณธรรมทางศีลธรรมที่แสดงความเข้มแข็งในความยากลำบากและความมั่นคงในการทำความดี คุณธรรมประการนี้สร้างความมั่นคงเมื่อเผชิญการผจญและเอาชนะอุปสรรคในการดำเนินชีวิตตามศีลธรรม คุณธรรมความกล้าหาญทำให้เรามีความสามารถที่จะเอาชนะความกลัวแม้กระทั่งความตาย สามารถเผชิญการทดลองและการเบียดเบียน ทำให้พร้อมที่จะก้าวหน้าไปจนยอมเสียสละและถวายชีวิตของตนเพื่อความถูกต้อง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพละกำลังและทรงเป็นบทเพลงของข้าพเจ้า ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่อย่าท้อแท้ เราชนะโลกแล้ว หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1809 ความรู้ประมาณเป็นคุณธรรมทางศีลธรรมที่คอยควบคุมให้ความสุขและการใช้สิ่งสร้างที่คอยดึงดูดเราอยู่ในสมดุล ช่วยเสริมกำลังเจตนาให้เข้มแข็ง สามารถควบคุมสัญชาตญาณและความปรารถนาไว้ภายในขอบเขต บุคคลที่รู้ประมาณจัดระเบียบความต้องการทางประสาทของตนให้มุ่งหาความดี รู้จักแยกแยะว่าอะไรดีไม่ดี และไม่ดำเนินตามแรงที่ผลักดันให้ทำตามที่ใจของตนปรารถนา ความรู้ประมาณได้รับคำชมเชยบ่อยๆในพันธสัญญาเดิม ในพันธสัญญาใหม่ ความรู้ประมาณยังได้ชื่อว่าสติสัมปชัญญะอีกด้วย เราต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยความชอบธรรมและเคารพเลื่อมใสพระเจ้าในโลกนี้
การดำเนินชีวิตอย่างดีไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากรักพระเจ้าสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดความคิด เพื่อจะรักษาความรักไว้ให้ครบสมบูรณ์ไม่ขาดตอน ซึ่งก็คือความรู้ประมาณ เพื่อจะได้ไม่หมดกำลังใจเมื่อประสบความยากลำบาก ซึ่งก็คือความกล้าหาญ เพื่อจะไม่รับสิ่งอื่นใดอื่น ซึ่งก็คือความยุติธรรม ต้องคอยระวังในการแยกแยะสิ่งต่าง เพื่อไม่ให้ความหลงผิดหรือความหลอกลวงค่อยๆแทรกเข้ามา ซึ่งก็คือความรอบคอบ
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า